PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการประกอบ DNA กันนะคะ จากเอกสารที่เราได้มาเนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยาและก็งานวิจัยด้านชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ยขาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ จากที่อ่านมาเหมือนกับว่ามันมีวิวัฒนาการจากแบบดั้งเดิมมากๆ ไปจนถึงเทคนิคใหม่ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องครับ จากยุคแรกๆที่เราทำกันเหมือนตัดแปะ DNA ง่ายๆ เนี่ย ตอนนี้เราไปถึงขั้นที่แบบว่าออกแบบวงจรชีวภาพ หรือสร้างอะไรที่ซับซ้อนมากๆได้เลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย การโคลนแบบดั้งเดิมที่ว่าใช้กรรไกรชีวภาพกับกาวชีวภาพเนี่ยค่ะ
ครับผม ตัว restriction enzymes หรือกรรไกรชีวภาพนี่แหละ หลักการคือมันจะตัดสาย DNA ตรงตำแหน่งเบสที่เฉพาะเจาะจงมากๆครับ
ค่ะ
พอตัดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเหลือปลายสายเดี่ยวสั้นๆ ยื่นออกมา ที่เราเรียกว่าปลายเหนียวหรือ sticky ends
อ๋อ ปลายเหนียว
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเราใช้เอนไซม์ตัวเดียวกันตัด DNA 2 ชิ้น ปลายเหนียวที่ได้มันก็จะเข้าคู่กันได้พอดีเป๊ะเหมือนจิ๊กซอว์เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกาวชีวภาพหรือ DNA ligase ก็เข้ามาเชื่อมตรงนี้
ใช่เลยครับ พอปลายเหนียวมันมาจับคู่กันแล้ว ไลเกสก็จะทำหน้าที่เชื่อมพันธะให้มันต่อกันสนิทเป็นเส้นเดียวกัน
กระบวนการคร่าวๆ ก็คือเตรียม DNA ที่เราอยากได้กับตัวนำพาหรือเวกเตอร์
ครับผม
แล้วก็ตัดด้วยเอนไซม์เดียวกัน ผสมกันให้ปลายเหนียวจับคู่ ใช้ไลเกสเชื่อม
อ่าฮะ
แล้วก็นำเข้าเซลล์ เพิ่มจำนวน คัดเลือก ตรวจสอบ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะ แต่จริง ๆ แล้วมันมีข้อจำกัดเยอะเหมือนกัน
ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลย เราต้องพึ่งว่ามันมีตำแหน่งตัด restriction site ที่เหมาะสมใน DNA ของเราหรือเปล่า ซึ่งบางทีมันก็ไม่มี หรือมีในตำแหน่งที่ไม่ต้องการ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เรื่องทิศทางการต่อ บางทีมันต่อผิดทิศผิดทางได้ ถ้าจะต่อ DNA หลาย ๆ ชิ้นเข้าด้วยกันเนี่ย โอ้โห ยากมาก ประสิทธิภาพต่ำเนี่ยเจอบ่อยทำให้เราต้องเสียเวลาคัดแยกเยอะมาก นี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ต้องพัฒนาเทคนิคใหม่ ๆ ขึ้นมาแก้ปัญหาพวกนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นก็มาถึงยุคใหม่ อย่าง Golden Gate Assembly กับ Gibson Assembly ที่เข้ามาช่วยตรงนี้ เล่าเรื่อง Golden Gate ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เห็นว่าน่าสนใจมาก
ครับ Golden Gate เนี่ยจุดเด่นมาก ๆ ของมันคือ การใช้เอนไซม์ชนิดพิเศษที่เรียกว่า Type IIS
Type IIS
ใช่ครับ เอนไซม์พวกนี้มันพิเศษตรงที่มันจะตัด DNA นอกตำแหน่งที่มันจดจำ คือมันรู้จักลำดับเบสตรงนี้นะ แต่พอมันจะตัดมันขยับไปตัดที่อื่นห่างออกไปนิดหน่อย
เอ้าเหรอคะ แล้วมันดีกว่ายังไงคะ
ดีตรงที่ว่าลำดับเบสตรงตำแหน่งที่มันตัดจริง ๆ เนี่ย เราสามารถออกแบบได้เองเลยครับ ไม่ต้องขึ้นกับลำดับที่เอนไซม์มันจำแล้ว
โอ้โห คือเรากำหนดได้เลยว่าอยากให้ปลายเหนียวที่ตัดออกมาเป็นลำดับอะไร เพื่อให้ไปจับกับชิ้นไหนที่เราออกแบบไว้คู่กัน
เป๊ะเลยครับ ผลก็คือเราสามารถออกแบบชิ้นส่วน DNA หลายๆชิ้น ให้มีปลายเหนียวที่แตกต่างกัน และจับคู่กันตามลำดับที่เราต้องการได้เลยในหลอดทดลองเดียว
ในหลอดเดียวเลยเหรอคะ ได้กี่ชิ้นคะเนี่ย
ได้เยอะครับ บางที 20-30 ชิ้นก็ยังไหว ที่เรียกว่า one pot reaction แถมรอยต่อเนี่ย มันจะเนียนสนิทไม่มีลำดับเบสแปลกปลอมเหลืออยู่เลย หรือที่เรียกว่า scarless
ว้าว อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะกับการสร้างวงจรชีวภาพที่ซับซ้อน
ใช่ครับ เพราะถ้ามีเบสแปลกปลอมแทรกเข้ามานิดเดียว อาจจะทำให้การทำงานของวงจรเพี้ยนไปเลยก็ได้
ฟังดูเหมือนต่อเลโก้ขั้นเทพเลยค่ะ แล้ว Gibson Assembly ล่ะคะ ต่างกันยังไง
กิฟสันนี่จะใช้คนละแนวทางเลยครับ ไม่ได้เน้นเอนไซม์ตัดเฉพาะตัวเดียว แต่ใช้เอนไซม์ผสมกัน 3 ชนิดทำงานต่อเนื่องกัน
3 ชนิดเลย
ครับ ตัวแรกเป็น exonuclease ค่อยๆ แทะปลายสาย DNA ด้านหนึ่งให้เป็นสายเดี่ยว ทีนี้เราต้องออกแบบชิ้น DNA ของเราให้มีลำดับที่ทับซ้อนกัน overlapping ends อยู่แล้ว พอส่วนที่เป็นสายเดี่ยวของสองชิ้นมาเจอกัน มันก็จะเข้ามาจับคู่กันตามลำดับที่ทับซ้อนกันนั้น
อ๋อ ให้มันมีส่วนที่เหมือนกันตรงปลาย
ใช่ครับ พอจับคู่กันแล้ว เอนไซม์ตัวที่ 2 คือ polymerase ก็จะเข้ามาเติมเบสในช่องว่างที่เหลือให้เต็ม สุดท้ายไลเกสก็จะเข้ามาเชื่อมปิดรอยต่อให้สมบูรณ์
ข้อดีก็น่าจะเป็นเรื่องความยืดหยุ่น ไม่ต้องกังวลเรื่องตำแหน่งตัดจำเพาะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ยืดหยุ่นมาก เหมาะกับการต่อ DNA ชิ้นใหญ่ ๆ หรือหลาย ๆ ชิ้น แล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วด้วยครับ
นอกจาก 2 เทคนิคหลักนี้มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่พูดถึงในเอกสาร
ก็มีกล่าวถึงบ้างครับ อย่าง TA cloning อันนี้จะใช้ประโยชน์จากเอนไซม์ Taq polymerase ที่ปกติใช้ใน PCR ซึ่งมันมักจะเติมเบส A เดี่ยว ๆ ที่ปลายสายผลิตภัณฑ์ PCR เราก็ใช้เวกเตอร์ที่มีปลาย T ยื่นออกมารอรับเลย ก็ต่อง่าย
อ๋อ ค่ะ
ๆ แล้วก็มี LIC หรือ Ligation Independent Cloning อันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่สร้างปลายสายเดี่ยวทับซ้อนกัน แต่ไม่ต้องใช้ ligase ในหลอดทดลอง ก็เป็นทางเลือกเสริมครับ
ไม่ว่าจะใช้เทคนิคไหนก็ตามนะคะ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการออกแบบชิ้นส่วน DNA ตั้งแต่แรก โดยเฉพาะตัวไพรเมอร์ค่ะ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย การออกแบบไพรเมอร์นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ถ้าออกแบบไม่ดีต่อให้เทคนิคดีแค่ไหนก็อาจจะล้มเหลวได้
ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคะในการออกแบบไพรเมอร์
หลักๆก็คือความจำเพาะ specificity ต้องแน่ใจว่ามันจะไปจับตรงตำแหน่งเป้าหมายที่เราต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ไปจับมั่วที่อื่น อุณหภูมิหลอมละลาย TM ของไพรเมอร์แต่ละคู่ก็ควรจะใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แล้วก็ต้องระวังโครงสร้างทุติยภูมิ คือไม่ให้ไพรเมอร์มันพับงอมาจับกับตัวเองเป็นปม hairpin หรือจับคู่กันเองเป็นก้อน primer dimer
เพราะมันจะไปรบกวนการทำงานของเอนไซม์ค่ะ
ถูกต้องครับ มันจะไปขวางทำให้ปฏิกิริยาไม่เดิน หรือได้ผลิตภัณฑ์แปลก ๆ ที่เราไม่ต้องการออกมาแทน ที่เรียกว่า mispriming
แล้วพวก GC Content หรือ GC Clamp นี่คืออะไรคะ
อ๋อ GC content คือสัดส่วนของเบส G กับ C ควรจะอยู่ประมาณ 40-60%ครับ ส่วน GC clamp คือการมีเบส G หรือ C สัก 1-3 ตัวที่ปลายด้าน 3 prime ของ primer ช่วยให้การจับกับ DNA แม่แบบมั่นคงขึ้น แต่ก็ต้องระวังไม่ให้มากไป เดี๋ยวจะไปจับมั่วได้ง่ายขึ้น
โห รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วเวลาออกแบบสำหรับ Golden Gate หรือ Gibson ต้องใส่อะไรเพิ่มในไพรเมอร์ไหมคะ
ต้องใส่ครับสำหรับ Golden Gate ก็ต้องใส่ตำแหน่งจดจำของ Enzyme Type IIS กับลำดับปลายเหนี่ยวที่เราออกแบบไว้เข้าไปใน Primer เลย ส่วน Gibson ก็ต้องใส่ลำดับเบสส่วนที่จะให้มันทับซ้อนกัน overlapping sequence เข้าไปที่ปลาย 5 prime ของ Primer
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็คงมีเครื่องมือช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันมีซอฟต์แวร์ช่วยออกแบบและตรวจสอบเยอะแยะเลยครับ ช่วยลดความผิดพลาดไปได้มาก
ค่ะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ย เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า การประกอบ DNA เนี่ยมันพัฒนาไปไกลมาก จากยุคตัดแปะแบบเดิมๆที่มีข้อจำกัดเยอะ
ครับผม
มาสู่ยุคที่เราสามารถออกแบบการประกอบได้อย่างแม่นยำ ซับซ้อนแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยเครื่องมืออย่าง Golden Gate หรือ Gibson Assembly
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆสำหรับนักชีววิทยาสังเคราะห์เลย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับการวางแผน การออกแบบชิ้นส่วน DNA ที่ดีตั้งแต่ก้าวแรกจริง ๆ
จริงด้วยค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า พอเรามีความสามารถในการเขียนรหัสพันธุกรรม หรือประกอบ DNA ได้อย่างอิสระ แม่นยำ แล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแบบนี้
ครับ
ขีดจำกัดต่อไปของการออกแบบสิ่งมีชีวิตตามที่เราต้องการ มันคืออะไรกันแน่